ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับตัวแสดงหลักของเรื่องไชน่าทาวน์ชะช่ารับบทเป็นอะไรเอ่ย
เล่นเป็นอาแปะ
เรียกเป็นอาแปะ
อาแปะกวน
อาแปะกวน
เป็นการพลิก character ครั้งแรก
อ่า
และเป็นผู้ชาย
ได้เป็นผู้ชายเขาบอกว่าในหนังนี่คือแต่งตัวเต็มมากแต่หัวจรดปลายเล็บ
ต้องบอกว่าแต่งตัวสี่ชั่วโมงก่อนถ่ายทำและ
แล้วก็คืออากาศร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้น
คือร้อนบ้างแล้วกาวมันกัดหัว
กาวกัดหัว
คือหนังหัวถลอกปอกเปิกหมดเลย
แต่ตอนนี้ผมดกดำมาก
ค่ะ
อ่ะ
เราได้ผ่านการรักษาแล้ว
แล้ว
วันนี้เราสวยแล้ว
พอแล้ว เราสวยแล้วอ่ะเราจะบอกว่าเรื่องนี้ถ่ายทำทั้งหมดกี่ปีเอ่ย
เรื่องนี้ใช้เวลาในการถ่ายทำทั้งหมดโอ้โหประมาณ
นานเหมือนกัน
ยี่สิบคิว
ยี่สิบเยอะนะแต่เราเหมาไปทั้งหมดกี่คิวยี่สิบคิวเราได้หมดเลย
เยอะ เราได้ไม่หมด
เราได้ไม่หมดอ่ะเรื่องหน้าเดี๋ยวกลับกลับเบเบิลดีกว่าเรื่องหน้าอัญเชิญขอเล่นอ่าไอ้บ้ากลับรอเบเบิลยังไง
เมเปิล ร้อยล้านแล้วเรื่องหน้าจับพี่เล่นต่อ
ใครบอกเรื่องนี้เขาแตะแตะพันล้าน
จริงเหรอ
จริงจริง
แล้วอวยให้ได้พันล้านนะเธอ
เออจะได้หมดพันล้านไอ้โอ้ยอีกรอบหนึ่ง
หมายถึง ฉันสตาร์ทตั้งแต่ร้อยล้านไง
ไอเออจะร้อยล้าน
ร้อยล้านปั๊บเอาฉันไปเล่นเรื่องใหม่เลย
เออค่าตัวไม่ต้องพูดถึงให้เท่าไหร่ก็ไป
ไม่ต้องพูดถึงให้เท่าไหร่ก็ไป
เออแต่ไม่รับงานตบไหล
ไอ้นะ
ไม่รับงานตบไหล
เอาแค่ค่าน้ำมัน
เอางานตบพันพอ
วันนี้ต้องขอบคุณน้องสาวน้องโบกับ
อ่ะ
ค่ะ
น้องต้นข้าวอาสยามมา
ใช่
เพราะว่าวันนี้เราต้องมาเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงทุกๆท่านเลยโดยเฉพาะพี่ธงธงนะคะ
อ่า
เพราะว่าเป็นการ
อ่าเราก็มีงานอื่นด้วย
พลิก
พลิกบทบาท
character ครั้งแรก
ใช่จะบอกว่าอ่ะตอนนี้ตัวเรามีอัปเดตอะไรบ้างได้ข่าวเป็นนักธุรกิจ
ใช่
ใคร
คนเยอะ
ฉันเหรอธุรกิจอะไร
มา เขาเป็นเจ้าของปังเจ้าของปังช้าง
เจ้าของอะไร ปางช้างปางช้างที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่
ยังไงเอาอะไรมาพูด
ปังลิง
เอาอะไรมาพูดยะ
โอ้ยแล้วเนี่ย